You ain't nothing but a troublemaker, girl.
You had me hooked again from the
ตอนนี้นะครับบูมเชื่อเหลือเกินว่าคุณผู้ชมแล้วก็หนุ่มๆทั้งหลายเนี่ยต้องอิจฉาบูมอย่างมากเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าบูมเนี่ยยืนอยู่กับ 6 สาว Auto Angel นั่นเองนะครับแต่ก่อนอื่นต้องมาพูดคุยกับเขาวันนี้ถือว่าจะมาล้วงลึกเกี่ยวกับเรื่องของพวกเธอกันบ้างดีกว่า ซึ่งตอนนี้จริงๆอ้อมหายไปไหนไม่รู้แต่ช่างอ้อมครับเรื่องของอ้อมไปแล้วกัน ตอนนี้มาพูดคุยกับทั้ง 6 สาวดีกว่านะฮะใครจะตอบใครจะเป็นคนแรก อ้าวเห็นไหมเห็นไหม หนีกันหมดเลยโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรเข้ามาก่อนเลยแล้วกันนะแต่5คนนี้เดี๋ยวเขากลับมาใช่ไหมเขากลับมานะอ๋อเขากลับมานะฮะโอเคถามชื่อกันก่อนชื่ออะไรครับ
ชื่อพลอยลุงค่ะ
พลอยลุงนี่ชื่อจริงๆเลยพลอยลุงเลยเหรอ
ค่ะ ชื่อจริงๆเลยค่ะชื่อ
คุณแม่ตั้งมา
จริงเลยค่ะคุณแม่ตั้งค่ะ
อ่าฮะ พลอยลุงครับพลอยลุงมีแฟนหรือยังครับ
โสดค่ะ
โสดไม่มีใครมาจีบบ้างเหรอ
ไม่มีค่ะ
เดี๋ยวถามหน่อยนิดนึงพลอยลุงปกติทำงานเป็นพริตตี้อยู่แล้วป่ะฮะ
ค่ะเป็นพริตตี้ค่ะ
แล้วปกติเวลาเราไปยืนตามบูธต่างๆแบบนี้เนี่ยพลอยลุงมีหนุ่มๆมาจีบบ้างไหมครับ
ก็ไม่มีนะคะก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงไม่มีเหมือนกันหนูก็ยังงงอยู่
ทำไมอ่ะทำไมถึงไม่มีอ่ะ
<laughs> สงสัยไม่สวยมั้งไม่มีใครชอบ <laughs> จร
จริงเหรอ สวยนะสวิยน่ารักอยู่นะฮะแน่เอางี้ดีกว่าคราวนี้ก็ต้องอยากรู้ฮะหนุ่มๆหลายๆคนฝากถามมาว่าอย่างพลอยลุงเนี่ยมีสเปคหนุ่มๆบ้างไหมสเปคหนุ่มๆเป็นอย่างไรบ้างครับ
ง สูง180ตี๋ขาวเงินแน่นค่ะ
สูง180ถ้าสูงไม่ถึง180แต่ตี๋ขาวได้ไหมฮะ
<laughs> ก็ยังได้อยู่
เงินพอมีบ้างถ้าไม่พอเดี๋ยวยืมพ่อมาก็ได้ เอาเพื่อนๆหายไปไหนหมดแล้วเนี่ย
นั่นค่ะยืนอยู่นั่นค่ะยืนสวยกันอยู่ตรงนั้นนะคะ
โอ้โหไปกันหมดเลยอ่ะเราเอากลับมาบ้างได้ไหมอ่ะเราคุยกับพลอยลุงคนเดียวเราเขินจังเลยอ่ะเดี๋ยวเรียกเพื่อนๆกลับมาบ้างเอาใคร
อ่า มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
บ้างใครบ้างใครบ้างใครบ้าง
คุณผู้ชมค่ะไม่รู้ว่าตอนนี้เนี่ยพี่บูมอยู่ไหนทำอะไรทีมงานหายไปไหนกันหมดก็ไม่รู้เหลืออ้อมกับตากล้องสองคน วันนี้เนี่ย พี่บูมคงจะไม่หาสาวๆแล้วละค่ะ เดี๋ยวอ้อมหาหนุ่มๆมาให้คุณผู้ชมได้ดูมากดีกว่าอ้อมก็มีความสงสัยนะคะ จากที่เรามางานรถแต่ละทีนะ เราก็จะเห็นตากล้อง มีทั้งหล่อแล้วก็ไม่หล่ออยากรู้ว่าเขามาถ่ายกันทำไมแล้วก็มาแบบเคยมีการจีบสาวบ้างหรือเปล่า แล้วก็วิธีการจีบสาว วิธีการจีบพริตตี้ของเขาเนี่ยเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปถามเขากันเลยดีกว่าค่ะ โทษนะคะ ขอสัมภาษณ์นิดนึงค่ะ
สัมภาษณ์เลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่นี่มองทางก่อนก่อนอื่นให้แนะนำตัวก่อนค่ะ
ไม่มีมั้ง
พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อบูมครับ
ชื่อบูมนะคะ โอ้โห ชื่อเหมือนพิธีกรรายการเราเลย ชื่อบูมมีเจ้าชู้ไหมคะ
ไม่นะ
ไม่นะ วันนี้มางานเนี่ยได้รูปพริตตี้ไปเยอะหรือยังคะ
ได้แต่รูปรถอะไม่ถ่ายพริตตี้
ไม่ถ่ายพริตตี้หรอ แล้วพูดถึงรถแล้วรถสวยๆเนี่ย สาวๆ เราชอบแบบไหนคะสเปค
สเปคเหรอ แหมบอกไม่ถูกแบบพิธีกรเลยไหม
โอ้โห ได้เลยแล้ววีรกรรมแบบว่าที่เด็ด ๆ เลยที่แบบเวลาเราไปจีบสาวๆ ที่เราจำไม่มีวันลืมเลย
เคยมีอยู่นะแต่ว่านานมามากละตอนมัธยม
ยังไงยังไง อ่ะยังไง
ถือดอกไม้ไปให้กลางโรงอาหาร
ค่ะ
ขนาดนั้นเลย
แล้วเขาตอบรับหรือปฏิเสธยังไงไหม
ก็ เขาก็รับดอกไม้
อืม
แล้วก็มีเสียงกรี๊ดลั่นโรงอาหารเลย
กรี๊ดทำไม
ก็เอาไปให้กลางโรงอาหารคุกเข่าเหมือนให้ขอแต่งงานอ่ะ
โอ้โห
เราตามไปพูดคุยกับเพื่อนๆของพลอยลุงกันทีละคนเลยดีกว่า ดูซิว่า Auto Angel แต่ละคนเนี่ยเขามีสเปคหนุ่มๆกันแบบไหนบ้าง เริ่มที่คนไหนก็ดีเอาเลือกเลย
คนนี้เลยค่ะ
คนนี้เลยนะ ไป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 ฮะพลอยลุงไปฮะนำไป สวัสดีอีกรอบครับ สวัสดีอีกรอบครับแม่มาถึงสาวสวยคนนี้กันบ้างดีกว่า ชื่ออะไรครับ
ชื่อนุ่นนะคะ
ชื่อนุ่นนะครับ เมื่อสักครู่นี้พลอยลุงเนี่ยเขาเริ่มเป็นคนแรกเลยทีเดียวกับการพูดถึงเรื่องของสเปคหนุ่มๆก็ดี
เริ่มอะไรคะ
อะไรนะฮะ
เริ่มอะไรคะ
เริ่มพูดคุยกันเนี่ยนะครับ
อ่ะเอาพูดคุยพูดคุยโอเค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 
แม่คนนี้นี่ไม่ธรรมดา
เปล่าเปล่าเปล่า
ไป
จริงๆโอเค
เปล่า
แล้วไปแล้วค่ะ
มีแฟนหรือยังครับ เริ่มคำถามนี้ก่อนเลยดีกว่า
เอาตอบจริงหรือออกสื่อคะถ้าออกสื่อก็ไม่มีค่ะ
คืออะไร
ไม่มีค่ะ
ออกสื่อไม่มีคืออะไร
ไม่ มีค่ะ
ถ้าตอบจริงๆล่ะ
ก็ไม่มีค่ะก็ไม่มี
แล้วสรุปแล้วมีไม่มีครับ
ไม่มีค่ะเอ้ยอย่าเพิ่งดูอย่าให้แฟนหนูดูนะคะอ๋อเล่นละเล่นละเล่น
นั่นไงจบแล้วมันจบอย่างนี้แล้ว เปลี่ยนคนเลยดีกว่าเขามีแฟนแล้ว
เอ้ยละเล่น
โอเค ปกติแล้วเนี่ยทำงานแบบนี้เนี่ยมีหนุ่มๆมาจีบบ้างไหมฮะ
ก็มีบ้างกรุบกรีบมีมงขนาดนี้อ่ะ
เขามาจีบยังไงกันบ้าง
ก็จีบแบบเซลเซลเซลแบบน้องเออสวยน้องเออถ่ายรูปหน่อยอ่ะเดี๋ยวพี่ส่งรูปให้อ่ะขอเบอร์ขอเบอร์หน่อยเนียนไงพี่เนียนเนียน
อ่าฮะ อย่างนี้ใช่ไหมแสดงว่าจะจีบได้จะต้องมีกล้องมาด้วยแล้วเราแอบถ่ายอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
กล้องแบบแอบถ่ายแบบอ่ะนิดนึงนิดนึง
เคยมีคน เคยมีคนมาจีบแบบไหนที่แบบแปลกๆที่สุดไหมฮะ
แปลกๆอ่ะพี่ก็เดินตามทุกบูธเลยถ่ายถ่ายทุกรูป
อย่างนั้นเลย
ทุกมุม
อ่าฮะ
ทุกมุมชูป้ายตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดถ่ายทุกมุมมุม
มุม
อ่าฮะ
อับก็ถ่าย
มุมอับ
เอ้ย
มุมอับเป็นไงอะมุมอับอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่มุมอับคือมุมไม่สวยนะไม่ใช่มุมอะไรแบบอับอะไรเงี้ยก็ถ่าย
อ่าฮะ ก็ถ่ายเหมือนกัน
คือมุมสวยไม่ถ่าย
มา
อ่าฮะ
ไม่ได้ไม่ถ่ายเลย
มุมสวยไม่ถ่ายกันซีนอ่ะอารมณ์ว่ากันซีนนะ
อ๋อ แล้วได้ผลไหมได้ผลไหมไม่ได้ผลแล้วต้องแบบไหนวันนี้เนี่ยเป็นความลับเฉพาะชาวรายการ
ไม่ชอบ
Monster Feel เลยนะจะจีบแบบไหนถึงจะได้ผลฮะ
คิดก่อนคือเป็นจริงๆเป็นคนไม่เยอะก็
ฝากถือแป๊บนึงครับจะเอากระดาษขอกระดาษปากกานะครับจะจด
ไม่เยอะแค่อะไร
ไม่เป็น
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
คนไม่เยอะค่ะก็คือเป็นคนง่ายๆเป็นชอบผู้ชายได้ทุกแบบก็ขอแค่เออรวยขาวสูงตี๋มีรถขับนะคะมีเวลาให้ส่งข้าวเช้าเย็นเนาะ
อ่าฮะ อ่าฮะ เดี๋ยวหากุญแจรถก่อนฮะ
เราก็เออ
มีรถขับมีรถขับ
รอเล่นรอเล่น
ลอยคอ
อ่าฮะ
ก็ชอบผู้ชายตลกเฮฮาแบบปาร์ตี้แซ่บๆอ่ะพี่
ค่ะ เยอะเหรอนี่ไม่เยอะเลย
เต้นแบบโฮโยโย่แซ่บๆอ่ะชอบอารมณ์นั้นอารมณ์นั้นโอเคโอเค
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม พอได้ฮะพอได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้พี่ไม่ได้พี่ไม่ได้
ทำไมถึงไม่ได้อะอะไรนี่เอามาให้จดข้าวไม่ให้จดอะไรเอาใหม่นะฮะมีข้อว่ามา
พี่ ไม่คือพี่
ได้รอบเดียว
ก็ไม่ใช่คนเรื่องมากค่ะแต่ไม่ได้อะค่ะเออ
อ่าฮะ ทำไมถึงไม่ได้ครับ
ก็พี่ยังไม่สูงขาวตีดัดฟันอะไรอารมณ์นั้น
เคยด่าตอนเด็กๆได้ไหม
ไม่ได
ไม่ได้เราเปลี่ยนคนคุยแบบ
้ต้องเท่านี้
<laughs> อ่ะถ้าอย่างนี้สเปคหนุ่มๆจริงๆคืออะไรบ้างขาวตี๋สูง
ไม่ก็ชอบคนแบบ มีความคิดนิดนึงเนาะเราก็โตแล้วอะไรอย่างงี้
อือฮึ
ชอบแบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ ไม่ใช่เสี่ยนะคะ ผู้ใหญ่
อือฮึ
อารมณ์นี้คือไม่ใช่เสี่ย
ครับ
แล้วก็แบบตลกเฮฮาก็ดูหนูสิคะหนูก็เป็นคนเรียบร้อยก็ต้องมีแฟนแบบ
พลอยลุงครับ
เฮฮาปาจิงโก
เราไปอีกคนเดียวปะ
เพียนะเพียกัน
ปล่อยเจ๊เขาคิดไปก่อน
เจมโนหรือเปล่านะเจ
ไม่ใช่คนเรื่องเยอะแต่มีมงกุฎ
นั่นไง
ช่วยซูมที่มงกุฎนิดนึง
มีทุกคน เอาโอเคไปตรงไหนกันต่อดี
สวัสดีค่ะ ชื่อนุ่นนะคะ ฝากติดตามด้วยค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
มาร์คครับผม
ชื่อน้องมาร์กนะคะวันนี้มาทุกวันเลย
ครับ
จริง ๆ ไม่ได้มาแค่วันนี้นะ มากี่วันแล้ว
4 วันแล้วครับ
4 วันแล้วได้รูปพริตตี้ไปทั้งหมดกี่หมื่นรูป
น่าจะประมาณ500เองครับเพราะว่าผม มาพบปะเพื่อนๆ การถ่ายพริตตี้เป็นเรื่องเรานิด
แล้ว สนใจคนไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าบูธไหน
ๆไม่มีหรอกครับไม่
อ่า <laughs>
ไม่มีไม่มี <laughs> เราก็จะรู้จักกันหมด
แล้วถามว่ามาถ่ายรูปพริตตี้อย่างนี้เนี่ยเคยจีบพริตตี้บ้างหรือเปล่า อ่ะจริง ๆ เลยไม่ต้องแบบ
มีครับมีบ้างนิดๆหน่อยๆ
แล้วเราจีบยังไงวิธีการจีบ
จีบยังไง ผมไม่ได้เอาตัวว่าจีบแค่คุยก่อนครับ
อืม
คุยก่อนแล้วถ้าเขาคุยด้วยก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
คุยก่อน แล้วตอนนี้ยังคุยกันอยู่หรือเปล่าคนนั้น
ยังคุยอยู่ครับ
เป็นพี่เป็นน้องกัน
เขาก็คุย ครับผม
โอ้โหน่ารักมาก
ครับ
แย้มหน่อยได้ไหมว่าเป็นบูธไหนอะไรยังไง
ออโต้เจลครับ
มีกี่คนแล้วมีกี่คนตอนเนี้ย
พอ มี
ที่แบบว่ากักกักเอาไว้อะที่ถ่ายอะ
คนเดียวสิผมคุยคนเดียว
คนเดียวเลย โอ้โห รักเดียวใจเดียว ขอบคุณน้องมาร์คมากเลยขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่ออะไรคะ
เอฟครับ
พี่เอฟนะคะ วันนี้ได้รูปพริตตี้ไปเยอะหรือยัง
ได้รูปไป
ขอดูหน่อย คนไหนสวยสุด คนนี้สวยสุดไม่ใช่
สิ ไม่ใช่ละ สวยที่สุดผมว่ามันก็สวยทุกคนนะครับ
สวยทุกคน
นะฮะ
พี่ชอบคนไหนเป็นพิเศษพริตตี้
อืม
สเปคอะไรอย่างเงี้ย
สเปคผมชอบขาวๆหมวยๆอ่ะ
อ่ะหนูเลย
อืม
<laughs> อ่ะแล้ววันนี้พริตตี้มีอยู่ในใจบ้างหรือเปล่า
ก็มีครับ
ก็มีใช่ไหมคะ แล้วเราเคยจีบพริตตี้บ้างไหมคะ เวลาไปถ่ายรูปตามงาน ไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์โชว์ used car งานรถเงี้ยพริตตี้จะสวยๆ
ผมไม่ค่อยจีบ Pretty นะ
ไม่ค่อยจีบ ส่วนใหญ่ชอบแบบไหนคะ
ครับ ก็อย่างที่บอกไปครับขาวขาวขอขาวๆไว้
ขาวๆคนธรรมดา คนธรรมดาใช่ไหมแล้วเราเคยแบบมีวีรกรรมเด็ด
ใช่
ๆ ที่แบบว่าเข้าไปคุยกับพริตตี้แล้วพริตตี้แบบจำไม่มีวันลืมเลยปะเวลาถ่ายรูปแล้วเนี่ย
ไม่วีรกรรมส่วนใหญ่ไม่มี
เรามีอะไรแบบเด็ด ๆ ที่พริตตี้จะจำได้
ก็ถ้าจะจำได้ก็มี เวลาถ่ายแล้วก็จะเอารูปมาให้เขาอะครับ
คือแบบล้างมาให้เลย
ใช่
พี่ค่ะหนูอยากรู้จริง ๆ เลยว่าเรามาถ่ายรูปพริตตี้เนี่ยเราได้อะไรกลับไปบ้าง เพราะว่าเราก็ไม่ได้เงินไม่ได้อะไรอย่างนี้ เราต้องเสียเวลาอีก
สำหรับผมผมมองว่าการถ่าย Pretty เนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นจุดเริ่มต้นของการถ่ายภาพ Portrait
ค่ะ
เบื้องต้นให้ช่างภาพมือใหม่ได้มาทำการฝึกฝีมือ
อืม
อือฮึ
แล้วสามารถดูผลงานของพี่ได้ที่ไหนบ้างคะ
ในเว็บไซต์ครับ
ค่ะเว็บอะไรบอกท่านมา
facebook.com นะครับเป็นแฟนเพจ
แฟนเพจค่ะ
search ชื่อคมฤทธิ์ Photographer ก็ได้ครับ
ค่ะ
อะฮะ
โอเค วันนี้ขอบคุณพี่มากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
Yeah. Whoa, whoa. We got a party, yeah.